สวัสดีค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ การงานครึ่งเดือนหลังนะคะ 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2566 การงานค่ะ ความอ่อนโยนนิ่มนวลด้วยประสบการณ์การรักและเอาใจใส่นะคะ ดูแล บริการค่ะ ถึงโอกาสแล้วค่ะ ได้ทำในสิ่งที่เตรียมพร้อมเสมอ โอกาสจะมาถึงกับคนที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะคะ มั่นคงค่ะ การงานนี้ก็ความแน่นอน คือความไม่แน่นอนนะ nothing impermanent นะคะ ไม่ประมาทค่ะ งานนี้ก็ได้สร้างธุรกิจของตนเองนะคะ มีการแข่งขัน แข่งกับทีมอื่น เพราะทำในสิ่งเดียวกันด้วยนะคะ เป็นการเริ่มที่ ไม่แข่งกับใครค่ะ แข่งที่ตนเองค่ะ อยู่ให้ห่างไกลจากความวุ่นวายกับทีมอื่น ก็ทำในสิ่งเดียวกัน ชาวตุลเองนะก็ดูแลรับผิดชอบการงาน มีเลือดลมที่จะมุ่งมั่นการงาน งานนี้ก็ได้ติดต่อเดินทางไกลนะคะ Nothing impermanent ตนเองเลยค่ะ มีประสบการณ์ได้มรดกตกทอดมา ถ้าเป็นงานทางด้านแพทย์หมอผ่าตัด มีดาวมฤตยูอยู่ไปยาวๆอีก 7 ปีเต็มเลยค่ะ ก็ได้ทำการงานที่แตกฉานในงานค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ งานสุขภาพดีค่ะ อโรคา ปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ได้ร่วมการงานกับคนต่างถิ่นนะคะ ความแน่นอนที่ว่าแน่นอนนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เรื่องราวของผลตอบแทนนะกับเพื่อนร่วมการงาน สถานการณ์ภายนอกนะคะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหาผลประโยชน์ค่ะ ไม่ประมาทค่ะ แต่ การงานนะขยายผลออกไปถึงต่างที่ต่างแดนไกลนะคะ อยู่ไม่ติดที่ก็จะทำให้ได้สร้างผลการงานได้ดีค่ะ ตนเองค่ะ โยกย้ายเดินทางดีค่ะติดต่อค้าขาย กับคนทางไกล เมื่อมีเริ่มต้นก็มีสิ้นสุดนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้งานอาชีพที่ถูกโฉลก แพทย์ผ่าตัด งาน <coughs> พนักงานขายประกันทหารตำรวจ ศาสตร์วิชาเก่าแก่ ได้สืบทอดมรดกมา ต้อง เดินทางไกลด้วย เพื่อการค้าขายค่ะ การงานนี้ก็ เชี่ยวชาญในงาน โอกาสได้รับความช่วยเหลือ งานจาก คนทางไกลนะคะงานสำเร็จ มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่มบุญบารมีอีกกับการงานก็ต้องทำบุญมากๆนะคะ ปัญหาจบสิ้นไป ก็จะมีสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นเข้ามา สนับสนุน เป็นกำลังใจให้เข้มแข็งในการไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ชีวิตมีทางออกเสมอนะคะเดินทางไปไหนก็ มีวัตถุมงคลติดตัวช่วยคุ้มครองกับการเดินทางนะคะ ไหว้บรรพบุรุษช่วย ดวงชะตาให้การงานรุ่งเรืองค่ะ โชคดีค่ะ